สวัสดีครับผมโจลอสโซและวันนี้เราก็อยู่ที่สนาม Rogue Marina นั่นเอง ซึ่งผมบอกเลยว่าสนามเนี้ยก็เป็นครั้งแรกของผมที่มาเล่น จะเละจะมั่วเหี่ยวยังไงไปชมกันครับผม แต่ก่อนจะไปชม ผมขอบอกสปอนเซอร์ผมก่อนก็คือ Hi-capa Thailand Fitment and Service ซ่อมปรับแต่งอัปเกรดอะไรเกี่ยวกับ Hi-capa ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมี Hi-capa ซิ่งๆแล้วก็ต้องร้านนี้เลย แต่ยังไม่หมด แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้กริบสวยๆก็ต้องร้านนี้ครับผมจากริบครับผม ผมบอกเลยว่าร้านเนี้ยทำกริบได้โคตรสวยและซิ่งมากถ้าอยากได้กริบซิ่งๆปืนซิ่งๆไปเข้าไปตามกันได้เลยครับผม
ผมบอกได้เลยว่าโคตรสวยไปเล่นอยู่ข้างใน แล้วก็ เต็มนะครับ
ไปรับชมคลิปกันดีกว่า
พลาสติกเนาะเนี่ย
ลองดูข้างในพี่สุดยอดอาวุธ
ก็ดีอยู่ แทนแทนแทน โอ้ยเชี่ยแล้ววะเนี่ย ยิงได้ปะ
ยิงได้ยิงได้จริง
กด magazine เลย
เนี่ยใช่พี่ ไม่ต้องเติมพี่สปริง ได้ไหมพี่
เฮ้ย
เดี๋ยวใส่ให้ดู
เฮ้ยอันนี้เหมือนมันมีใส่ลูกได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่
ลูก12ป่ะ
เนี่ยลูกพี่อ่ะ
วีบีก็ได้
เอาตามพื้นเลย ไอ้สัตว์เอ้ย ยิงได้จริงพี่ โอ๊ย ต้องห้ามเกินแม่ง ได้แล้ว
ได้กี่นัดเมื่อกี้นับได้กี่นัด
เมื่อกี้นับเอาออกไปลูกหนึ่ง
เหมือนจะห้า
5ตอนนี้เหลือ4แล้วพี่
ใส่กลับไปนัด
เฮ้ยเอาตาดิพี่
ไม่หรอกพี่ไม่ทำหรอกเดี๋ยวพี่จะลองยิงดู นัดเดียวพอ อยากรู้ว่าระยะมันแบบแค่ไหน เห็นไม่เห็นลูกเลย
อะไรเกินดิ
มันแรงเกินเหรอพี่
มันน่าจะประมาณสัก4 เมตรให้เต็มที่4 เมตร
ครับโอ้โหลูกอย่างนี้เลย มิกกี้ในห้องยังอยู่ มิกกี้ซ้ายมิกกี้เลยหน้ามิกกี้ โอ้โห หัวมนหัวมน เอ้ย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  เดี๋ยวก็พุ่งแย่แล้วพี่
ออกมาเป็นสีเขียวเลย
เพราะอะไรค่ะ7 นาทีแรกตายเกิดไม่จำกัดนะหลังจากนั้นหมดเวลา
นี่ครับ
7 นาทีโดนยิงแล้วออก
ปืนช่องมิกสปีดนะครับ ขโมยมาแล้ว ผมไม่รู้ตัวแน่นอน
แล้วก็โตขึ้น
จากแล้วนี่มันก็จะบวมขึ้นตรงนี้จะบวมขึ้น
จริงพี่แต่ก่อนนี้น่าจะบวมแล้วพี่
ใช่แล้วตรงเนี้ย
ตอนเนี้ยบวมแล้ว
ตอนนี้บวมแล้วโดนยิงไป 3 นัดิ่พี่
ตอนนี้เร มแข็งแล้วเริ่มแข็งแล้ว
จริง โดนไป3 นัดเลยเนี้ยเริ่มไม่เท่ากันแล้ว
เบ้ขวาใช่ไหมเบ้ขวา
มันเริ่มเบ้แล้วพี่ตอนนี้มันเริ่มหนัก
พี่ไม่เท่าไหร่
โอ้ยโทษครับ
ออกไปยัง
ยังอยู่ ชอบมากเลย
เอาปืน แย่เลย วิธีแข่งลูกผู้ชาย
โอ้ย โทษครับโทษครับ อาการตรงนี้เป็นไงบ้างพี่
สบายมากเลยตอนนี้คือชิลแล้วเนี่ย
จริงพี่
เพราะว่าเขาอยู่แต่ข้างหลังหมดเลย ใช่เขาไม่ออกมาแล้ว
มาข้างหน้า ใต้สะพานคนหนึ่งพี่ โดนกระโปรงกูได้ โอ้ยดูดพลัง
พลังแห่งความเหนียว อ๋อจับไว้แล้วเราจะเหนียวขึ้นจริงไหมเนี่ย
ดูด
จับ
โอ้
รวมพลังความเหนียว
ดู
จับแฟนพี่ใส่แฟนพี่แล้วมันจะเหนียวขึ้น
ดูด
ดูด
โอ้
โอ้ อย่าไปเตะ
เสร็จแล้วพี่ อุ้ยโทษโทษโทษครับ